หมอวาด Amazing Tarot เลขวันเกิดบอกดวงชะตาได้ แม่นยำจริงหรือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้อาจารย์วาสนามีเรื่องเล่าอีกแล้วจ้า เกี่ยวกับเรื่องเลขวันเกิดบอกดวงชะตาได้ ทายนิสัยตามวันเกิดได้แม่นยำนัก เราจะเริ่มไปตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 31 ตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไรฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ใน EP ที่ 2 คลิปนี้จะพูดถึงคนที่เกิดวันที่ 8 ไปจนถึงวันที่ 14 ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 8 ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบสมกับเลข 8 จริงๆเลยค่ะ อาจารย์วาสนาจะบอกว่าคนเกิดวันที่ 8 นะคะ เป็นคนที่ทุกอย่างต้องพร้อม ต้องบริบูรณ์ อย่างที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า perfect หรือสมบูรณ์แบบนั่นเอง ทีนี้คนที่เกิดวันที่ 8 นะคะ เขาจะมีบุคลิกภาพภาพรวม เวลาสายตาคนอื่นมองมาหาคนที่เกิดวันที่ 8 คือความสุภาพ ความมั่นคง และ เขาเรียกว่าความภูมิฐานในเรื่องของความรู้ความสามารถ โอ้โห ถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็คือสมบูรณ์แบบหล่อจังเลย ถ้าเป็นสุภาพสตรี โอ้โห ดาวเด่นไปเลย อย่างนี้ละค่ะ เขาเรียกว่าความเด่นของคนที่เกิดวันที่ 8 โดยพื้นฐานแล้วตามดวงเลข 8 คนที่เกิดวันนี้จะเป็นคนที่ มีความตั้งใจตั้งมั่นที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการกิน การงาน คือเขาจะต้องวางเป้าหมาย วางใหญ่ด้วย และพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้ตัวเองไปสู่จุดนั้น ไม่ใช่ก็ต้องใกล้เคียงที่สุดหรือต้องเป็นจุดนั้นเลย ทำให้เพื่อนๆนะคะ ที่อยู่เข้าใกล้คนที่เกิดวันนี้ พลอยเหนื่อยไปด้วยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนวันที่ 8 แอคทีฟตลอดขยัน ทำนู่นทำนี่ พัฒนาตัวเอง และดันดึงเพื่อนไปด้วย ทีนี้เพื่อนบางคนนะคะ ของคนที่เกิดวันที่ 8 เขาก็ไม่ได้ที่จะวิ่งไวตามเรานะคะ ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเกิดวันนี้จะต้องไปอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก เขาจะต้องแต่งตัวที่ถูกต้องถูกกาลเทศะเสมอ จะไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว จะไม่ออกไปในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ เป็นคนที่ชัดเจนเรียบร้อย และพิถีพิถันทุกเรื่อง หลายๆตำราเลขศาสตร์มักจะระบุว่าคนที่เกิดวันนี้ เหมือนเขาให้สมองมาค่ะ สมองเป็นเลิศจนดูเก่งไปซะทุกอย่าง ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี พัฒนาตัวเองให้เข้ากับวิทยาการสมัยใหม่ได้ดี จนเป็นที่น่าอิจฉา และคนที่เกิดวันที่ 8 เป็นคนที่ตรงไปตรงมาต่อกฎเกณฑ์ทางสังคมด้วย จะไม่ค่อยแหกกฎแหกข้อค่ะ แต่จะพัฒนาตัวเองให้อยู่ในจุดที่เรียกว่าผู้นำกลุ่ม คนที่เกิดวันนี้เป็นคนปากหนักในเรื่องของการบอกรัก การบอกรักใครสักคนหนึ่งหรือการแสดงออกในเรื่องของความโรแมนติก เป็นคนที่จะเก็บความรู้สึกและไม่ชอบพูด ชอบแสดงออก ชอบแสดงให้เห็นว่าถ้าเขารักใครสักคนหนึ่ง คนเกิดวันที่ 8 รักใคร จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตคู่มั่นคงเสมอแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนไหวของคนที่เกิดวันที่ 8 นอกจากจุดเด่นเรื่องของความสามารถรอบตัวแล้ว จุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนไหวคือ บางครั้งเขาต้องการความเนียบ ความประณีต ความเป๊ะในชีวิตมากเกินไป จนทำให้คนรอบข้างบางคน หรือเพื่อนเราอึดอัดได้ค่ะ นี่คือจุดอ่อนไหวของเขา ซึ่งเขารู้นะ เพียงแต่ว่าเขาเข้าใจว่าเขาเป็นคนแบบนี้ อันนี้แหละค่ะ ถึงได้บอกว่าเพื่อนต้องเหนื่อยหน่อย ถ้าเรารู้จักแล้วก็สนิทกับคนวันที่ 8 อย่างที่เขาบอกค่ะ เลข 8 Infinity ความฉลาดไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ไปต่อกันนะคะ ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 9 เจ้าความคิด เจ้าความก้าวหน้า โอ้โห อาจารย์วาสนาจะเรียนดังนี้นะคะ คนที่เกิดวันที่ 9 บ่งบอกชัดเจนค่ะ ถึงบุคลิกภาพของ นักคิด นักคำนวณ นักมองหาพัฒนาด้านความก้าวหน้าของชีวิต และมีบางมุมของคนที่เกิดวันนี้จะเป็นนักอนุรักษ์นิยมด้วย เขาเรียกว่าเป็นนักปราชญ์เหมือนเป็นห้องสมุด สอบถามพูดคุยกับเขาในเรื่องราวในอดีต ความรู้ ย้อนยุคหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอดีตปัจจุบันและอนาคต คนวันที่ 9 เก็บรายละเอียดได้เก่ง เขาเรียกว่าเป็นนักปราชญ์ในหมู่เพื่อนฝูงเลยก็ว่าได้นะคะ และคนวันที่ 9 เป็นคนที่เวลาทำงานจะทุ่มเทในเรื่องของการทำงานด้วยความรู้สึก ด้วยชีวิต และทุ่มเททั้งมันสมอง เพื่อให้งานของตัวเองนั้นประสบความสำเร็จและก้าวหน้า ความก้าวหน้าของคนที่เกิดวันที่ 9 คือต้องการก้าวไปสู่จุดที่ดีที่สุด และเป็นขั้นบันไดสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจะทำงานทุกอย่างอย่างตั้งใจเพื่อให้ผลงานผลักดันเขาให้ไปสู่จุดที่เรียกว่าดีที่สุดที่เขาปรารถนา และคนที่เกิดวันนี้วันที่ 9 ช่างพูด ช่างเจรจา สามารถคุยเรื่องยากๆหรืออธิบายเรื่องยากๆให้กลายเป็นง่ายผู้ฟังเข้าใจได้เป็นคนเก่งคนหนึ่งในการที่จะสื่อสารเป็นนักพูดนักคิดนักเขียนนักบรรยาย เป็นคนดวงเป็นผู้นำมีลูกศิษย์ลูกหามีคนนับหน้าถือตามีลูกน้องเพราะเขาเป็นคนที่ใช้งานคนเป็น ขนาดใช้งานลูกน้องยังไม่ว่าเขาเลยค่ะเพราะคนวันที่9รู้ว่าจะต้องพูดแบบไหน เป็นคนเก่งในเรื่องของการใช้จิตวิทยาในการสื่อสารด้วยคำพูดมากๆคนวันที่9จุดเด่นของเขาคือการเจรจาความสามารถในการทำงานจุดที่เป็นจุดอ่อนไหวของเขาก็คือความขี้หึงขี้หวงเวลาที่เขามีคนรักเขาจะ หวงมากจนคู่รักของเขารู้สึกแบบอะไรจะขนาดนี้ นี่แหละค่ะคือลักษณะของคนเกิดวันที่9ง่ายๆค่ะเจ้าความคิด เป็นคนที่หัวคิดดี เขาเรียกว่าคิดทันคนจ้า ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันที่10ถ้าไม่เข้มแข็งก็คงอ่อนแอเกินไป เพราะอะไรคะอาจารย์วาสนาจะบอกให้ฟังค่ะคนที่เกิดวันที่10ในหลายๆตำรามักระบุไว้ว่า ช่วงวัยเยาว์อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของปัญหาในช่วงเด็กๆการพลัดพรากการโยกย้ายที่อยู่บ่อยๆการเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนสถานศึกษาบ่อยๆคุณพ่อคุณแม่แยกทาง เราต้องอยู่กับอีกคนนึงหรือเราต้องไปอยู่ทางบ้านฝั่งญาติคุณพ่อหรือญาติคุณแม่เขาเรียกว่าการอยู่ตัวคนเดียวบ่อยครั้ง ทำให้คนที่เกิดวันที่10เนี่ยมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจเพราะเขารู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียวและต้องแก้ปัญหาแบบตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พอถึงเข้าสู่ช่วง วัยเจริญเติบโต สิ่งนี้ล่ะค่ะที่มันทำให้คนวันที่10ต้องเลือกระหว่างความแข็งแกร่งหรือความอ่อนแอ เพราะเขาได้ตระหนักและเรียนรู้ในสิ่งที่ผ่านมาในชีวิต เขาจึงเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดและแข็งแกร่งคนหนึ่งที่จะสามารถอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ได้ เป็นคนไม่ยอมให้ความเหงาหรือความว้าเหว่บางอย่างบางช่วงเวลามาทำให้เขาอ่อนแอ ชีวิตของคนที่เกิดวันที่10ผ่านการตัดสินใจด้วยตัวเองมาเยอะค่ะ ถูกผิดก็ผ่านมาเยอะจึงเป็นคนที่จะกล้าพูดในสิ่งที่ต้องการสื่อสารแบบตรงๆ กล้าที่จะยืนอยู่คนเดียว กล้าที่จะแสดงอำนาจกล้าที่จะแสดงอารมณ์ ถ้าคุณมีเพื่อนเกิดวันที่10นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณอ่านใจเขาไม่ยากเลย ง่ายมากๆ เพราะเขาเป็นคนชัดเจน ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่ต้องการก็พูดเลยว่าไม่ต้องการ มันเลยเป็นลักษณะที่เข้าใจกันง่าย ไม่มีนัยยะแอบแฝง ไม่มีความหมกเม็ด ไม่มีเรื่องของกิเลสตัณหาราคะ ความคดโกงในใจ ถ้าคุณมีคู่รักที่เกิดวันที่10 อย่าเผลอนะคะ อย่าไปพูดท้าทายคนวันที่10เด็ดขาด เพราะคนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่ฉันเลิกกับคุณและฉันจะขอหย่าหย่าจริงนะคะ ครั้งแรกอาจจะหยวนไป ครั้งที่2 ครั้งที่3 ไปเจอกันที่หน้าอำเภอได้เลย เพราะเขาเป็นคนชัดเจน เขาจะมองว่าเมื่อคุณไม่มีความสุขนั้นก็เคารพการตัดสินใจของคุณแล้วกันก็คือหย่ากันไปเลย ดังนั้นใครก็ตามที่รู้จักคนที่เกิดวันที่10 อย่าท้าทาย คนที่เกิดวันนี้พร้อมที่จะก้าวไปสู่ทิศทางที่ตัวเองปรารถนา และเต็มใจเท่านั้น เป็นคนคิดวางแผนฉลาด เตรียมทุกอย่างเอาไว้ในใจหมดอย่างรอบคอบ และเป็นคนที่มีใจอดทนในเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่าง ถ้าเขามั่นใจว่าสิ่งนั้นเขาได้แน่ๆ เป็นคนใจเย็นมากๆ และเป็นคนที่ไม่แสดงออกเรื่องของความรู้สึกต่อความรักด้วย ใครเป็นคู่รักของคนที่เกิดวันที่10 รอให้เขาบอกรักก็รอไปเถอะค่ะ รอให้เขามาง้อก็รอไปเถอะค่ะ ดังนั้นคนที่เกิดวันที่10 เวลาที่เขาจะง้อคุณหรือเขาผิดอะไรเขาจะบอกตรงๆค่ะว่าเรามาคุยกันด้วยเหตุและผลนะ เรามาคืนดีกันนะ เขาจะเป็นลักษณะแบบพูดตรงๆเลย ไม่ต้องมาทำงอน นี่คือความชัดเจนของคนที่เกิดวันที่10 เวลาที่เขารักใครนะคะ เขาจะบอกรักไม่บ่อย แต่การแสดงออกของเขาคือการดูแล การเอาใจใส่ แต่จะไม่เอ่ยคำว่ารัก แต่จะเน้นปฏิบัติ และคนที่เกิดวันที่10 เป็นคนที่มักจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่เอ่ยปากร้องขอความช่วยเหลือจากใครง่ายๆ ดังนั้นใครมีเพื่อนเกิดวันนี้ หรือมีคู่รัก หรือมีคนรักเกิดวันนี้ คุณแค่ชัดเจนตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็ลงเอยที่ความสุขได้แล้วค่ะ ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 11 คือจอมศิลปิน เอ๊ะยังไงกันคะ อาจารย์วาสนาจะเล่าให้ฟังค่ะ คนที่เกิดวันที่ 11 นะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินมากๆ ชอบงาน ชอบการทำงาน ความคิดสร้างสรรค์ ชอบงานอะไรที่สบายใจเป็นหลัก ทีนี้ ความเป็นศิลปินของเขาเนี่ยมันชัดเจนตรงที่ว่าเขาเป็นคนซื่อตรงนะคะ คนที่เกิดวันที่ 11 และปราศจากเล่ห์เหลี่ยมเลย คือมีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นอารมณ์ศิลปิน แสดงออกมาแบบชัดเจน ชอบก็ได้ ไม่ชอบก็ไม่ชอบ อยากอยู่เงียบๆ อยากคุยก็คุย ไม่อยากคุยก็ไม่อยากคุย เขาจึงไม่ชอบอะไรที่กวนใจ เกินไป ดังนั้นงานที่เขาทำเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะกับงานราชการที่จุกจิกตรงเวลาต้องนู่นต้องนี่ เขาชอบงานที่เปิดกว้าง เปิดความรู้สึก งานที่ไหลไปตามความรู้สึก คนวันที่ 11 จึงไม่ชอบงานที่มีระเบียบมากนัก แต่ชอบจริงๆเลยงานศิลปินตามแขนงนี้ ซึ่งจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานไปตามจินตนาการตามอารมณ์ของตัวเองได้อย่างมีความสุขและด้วยเหตุผลนี้ไงคะ คนที่เกิดวันที่ 11 เนี่ย จึงมีอารมณ์และความรู้สึกอ่อนไหว มีความเพ้อฝัน มีความคิดฝันในหลายๆเรื่อง บางทีก็คิดพร้อมๆกันหลายๆเรื่องนะคะ แต่มันเป็นความสุขของเขานะ เพราะเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกไงคะ และอารมณ์ศิลปินแบบนี้ล่ะค่ะ ทำให้คนที่เกิดวันที่ 11 มักจะเป็นคนดูดื้อหัวแข็งหัวรั้นต่อสายตาคนรอบข้าง แต่ที่จริงแล้วนะ เขาเป็นคนชัดเจนและก็แสดงออกมาแบบไม่เสแสร้งมากกว่า เวลาที่อยู่กับคนหมู่มากหรือทำงานร่วมกลุ่มกันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเขารู้สึกไม่ชอบใคร เขาก็จะยืนขึ้นแล้วมองหน้าแล้วก็พูดตรงๆว่า เฮ้ย คุณทำงานเป็นแบบนี้นะ ไม่ชอบแบบนี้แบบนั้นนะ เป็นคนที่ชัดเจนมากๆและไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วย คือรักความยุติธรรม ทุกอย่างต้องโปร่งใสตรงไปตรงมา เป็นคนกล้าที่จะตัดสินใจ รู้สึกแบบไหนก็จะพูดออกมาให้ชัดเจน เป็นคนที่ไม่นินทาใครลับหลัง แต่ต้องการเคลียร์ต่อหน้าอย่างชัดเจน หนุ่มสาวที่เกิดวันที่ 11 เรื่องของการจีบหนุ่มจีบสาว เรื่องของความรักบอกตรงๆนะคะ พลิ้วไหวดุจยกกร ยกคำประพันธ์มาไว้ตรงหน้ามาเป็นอัลบั้มเลย เพราะว่าคนวันที่ 11 เนี่ย ช่างเจรจาค่ะ ช่างโอ้โหยกยอปอป้าน ป้อนคำหวาน เพื่อให้คนคนนั้นมาเป็นคู่ของเรามาเป็นแฟนเราสุดยอดและเก่ง เขาเรียกว่าเป็นคนปากหวานเลยทีเดียว คนวันที่ 11 รูปแบบการใช้ชีวิตก็เรียบง่ายสบายๆ ตามความชอบของตัวเองเป็นหลักเขาถึงได้บอกคนวันที่ 11 ถ้าเลข1มาเจอกัน2ตัว นั่นหมายความว่าไม่ธรรมดาในเรื่องของจินตนาการ ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 12 คนเก่งทำไมมีเพื่อนน้อย เอ๊ะยังไงกันคะ อาจารย์วาสนาจะบอกว่าคนที่เกิดวันที่ 12 เนี่ย เป็นคนที่เก่งในหลายๆเรื่อง เก่งทุกศาสตร์ทุกแขนง จะจิบจับทำสิ่งใด โอกาสประสบความสำเร็จมักจะมากมาย และสูงกว่าคนวันอื่นเลยทีเดียว อย่างน้อยค่ะ ก็ทำออกมาได้ดี ได้รับการชื่นชมเยินยอพอสมควรเลย เพราะมีความสามารถ ทีนี้คำว่านิสัยลักษณะของคนที่เกิดวันที่ 12 เนี่ย คือเป็นคนที่ชัดเจน เปิดเผย และตรงไปตรงมา สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดแข็งเลย จุดโดดเด่นของคนที่เกิดวันที่ 12 ก็คือความไม่เอาเปรียบใคร ไม่เอาเปรียบคนที่คบ ไม่เอาเปรียบเพื่อน ไม่เอาเปรียบคนรัก และเป็นคนคบใครด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทน ถ้าช่วยคือช่วย ถ้าให้ได้คือให้ แต่ถ้าไม่ได้ให้ หรือให้แค่ยืม อันนี้ต้องคืนนะคะ เพราะคนวันที่ 12 เป็นคนที่รักษาสัจจะมากๆ คำสัญญาเขาจะซื่อสัตย์ต่อคำสัญญา เขาจึงปรารถนาให้คนอื่น ปฏิบัติต่อเขาเหมือนกัน คือรักษาสัญญาจะได้รักษาเอาไว้ซึ่งความเป็นมิตรภาพ คนวันที่ 12 จะชัดเจนเรื่องนี้มากๆ เป็นคนที่ใครได้คบเนี่ยจะถือว่าคุณโชคดีได้เพื่อนดีมากๆนะคะ คนที่เกิดวันนี้ เมื่อพูดถึงจุดเด่นผ่านไปแล้ว จุดที่เรียกว่าจุดอ่อนไหวของคนวันที่ 12 คือคำพูดที่สื่อสารออกไปในเชิงตำหนิคนอื่นอย่างตรงไปตรงมา นั่นหมายความว่าเขาจะพูดแล้วบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ แต่คำพูดของเขาเนี่ยจะตรงๆซื่อๆ จนรู้สึกว่าคนฟังเนี่ย เอ๊ะทำไมแรงจัง เริ่มไม่พอใจ แต่จริงๆแล้วคนวันที่ 12 ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ เพียงแต่คำพูดของเขาอะรู้สึกแบบไหนก็พูดออกไปแบบนั้น มันจึงสร้างรอยร้าวความไม่พอใจกับคนที่ได้ฟังได้ อันนี้มันเป็นจุดอ่อนไหวของเขาค่ะ ซึ่งเขารู้ตัวดี แต่เขาเป็นคนที่สื่อสารแบบซื่อๆ แบบพูดตรงๆไงคะ และคนที่เกิดวันที่ 12 เป็นคนที่ไม่ชอบการตีกรอบ ไม่ชอบในเรื่องของการห้าม เขาชอบไปเที่ยวไหน เขาก็อยากจะไปของเขาตามใจของเขา ถ้าคุณเป็นแฟนคนที่เกิดวันนี้ คุณอย่าห้าม ก็ไปกับเขาซะเลยค่ะ เพราะการห้ามบ่อยๆ จะนำพาไปซึ่งความสิ้นสุดความสัมพันธ์ได้ คนที่เกิดวันที่ 12 เป็นคนที่มีเพื่อนน้อย หรือมีเพื่อนที่เข้าใจเขาน้อยมากๆทั้งๆที่ตัวเขาเป็นคนที่อารมณ์ดีอารมณ์ขันพูดตรงๆฟังแล้วก็น่าขำบางทีพูดธรรมดาก็เหมือนยิงมุกเป็นคนน่ารักแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเพื่อนจริงใจกับเพื่อนเพียงแต่ว่าคำพูดของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เพื่อนแต่ละคนของเขาค่อยๆหายไปจากชีวิตคนที่เกิดวันที่12จึงเหลือไม่กี่คนค่ะและที่เหลืออยู่นี้คือเป็นคนที่ไม่ต้องต่อกันติดบ่อยหมายความว่าไม่จำเป็นต้องโทรคุยกัน เจอหน้าแล้วความเป็นเพื่อนก็เกิดขึ้นเขาเรียกว่าไม่เจอนานก็ต่อติดอันนี้แหละค่ะคือสไตล์ของคนที่เกิดวันที่12ในด้านของความรักความสัมพันธ์ลีลาทางเพศสัมพันธ์บอกได้เลยว่าคนเกิดวันนี้เป็นคนที่ มีทั้งหนึ่งมีทั้งสองเพราะฉะนั้น เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรจำเจ ชอบความเป็นหนึ่งและก็ชอบความโรแมนติกดังนั้นลีลาความสุขของเขาจึง มักจะผูกพันกับการเปลี่ยนแปลงเสมอชอบเปลี่ยนแปลง ที่ฮันนีมูนชอบไปนู่นไปนี่และไม่ชอบอะไรจำเจค่ะ ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันที่13คือขี้อ้อนอะไรกันคะคนวันที่13เลข13บางคนก็บอกเป็นเลขที่น่ากลัวนะแต่ศาสตร์ตัวเลขนะคะในหลายๆเล่มเขาบอกว่าคนเกิดวันที่13เป็นคนน่ารักมากๆชัดเจน มีบุคลิกภายนอกที่ดูกระฉับกระเฉงดูทันสมัย แต่ เป็นคนที่ เต็มไปด้วยการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเขาเรียกมีเซนส์สัมผัสดีนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูในจุดที่ เป็นบุคลิกภาพก่อนคนที่เกิดวันที่13เป็นคนอ่อนโยนมีเมตตาบททำบุญทำบุญจังบทไม่ทำก็นิ่งเงียบเลยและเต็มไปด้วยน้ำใสใจจริงคนวันนี้นะคะ รักใครรักจริงรักเพื่อนก็ให้ใจ เอื้อเฟื้อทุกคนไม่ว่าจะเล็กจะน้อยถ้าช่วยได้ช่วยถ้าคิดถึงซื้อของฝากเต็มที่และชอบการเรียนรู้ชอบการปฏิบัติธรรมบทอย่างที่บอกค่ะบทจะมุ่งทำทานบทจะมุ่งทำบุญก็จะทำทำเสร็จแล้วก็อาจจะหยุดไปช่วงหนึ่งเสร็จแล้วก็กลับมาทำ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 เป็นจังหวะชีวิตของเขาเลย คนที่เกิดวันนี้นะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีพลัง energy ในเรื่องของการใช้ชีวิตสูง อยู่ตรงนี้เดี๋ยวตกบ่ายไปตรงนู้นเดี๋ยวตกเย็นไปอยู่อีกที่หนึ่งขอให้มีกิจกรรมทำเถอะค่ะเขาไปได้ตลอดแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คนเกิดวันที่13เป็นคนที่จริงจังและจริงใจในการใช้ชีวิตและการคบหากับใครในทุกฐานะนะคะ แต่สิ่งหนึ่งอย่าไปทำให้โกรธใช่นะโกรธไม่ได้เลยนะคนวันที่13โกรธแรงอาฆาตพยาบาท แต่ด้วยความที่เป็นคนชอบทำบุญจึงทำให้ลดทอนความคิดในเรื่องของการพยาบาทลงไปได้เยอะค่ะ เลยกลายเป็นว่าถ้าไม่รักใครไม่ชอบใคร หรือใครทำอะไรแล้วเป็นการเอาเปรียบคนเกิดวันที่ 13 เขาก็จะไม่สนใจไม่ดูดำดูดี ไม่สน ตายก็ไม่เผาผี แต่จะไม่อาฆาตพยาบาทและเพราะว่าฝึกปฏิบัติธรรมบ่อยๆ ทีนี้เรามาอยู่ในเรื่องที่อาจารย์วัฒนาบอกไปในตอนต้นในเรื่องของเซนส์สัมผัส คนวันนี้มีเซนส์สัมผัส บางครั้ง บางดวงชะตาบางคนมาจากการฝึกฝน การนั่งสมาธิ การนั่งกรรมฐานอะไรก็ตาม การทำบุญบ่อยๆ ก็เชื่อมโยงได้ บางคนก็เกิดมาด้วยธรรมชาติที่ตัวเองเกิดมากับความสามารถพิเศษอะไรบางอย่าง จึงไม่แปลกค่ะที่คนวันนี้จะชอบเดินสายทำบุญ ชอบถือศีล ชอบไป นั่งสมาธิ หรือนุ่งขาวห่มขาว หรือไปบวช เป็นแม่ชีได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเขามองเห็นบางอย่างที่เกิดสัจธรรมของชีวิต ก็เลยจะทำบุญค่อนข้างบ่อย คนเกิดวันนี้นะคะ จะมีความสุดขั้วสองอย่างแตกต่างกันคือบทจะดุดุแรง บทจะดีก็ดีแรง ดีจนน่าใจหาย ดังนั้นคนจะคบกับคนที่เกิดวันที่ 13 แนะนำว่าตรงไปตรงมารับรองคุณจะได้มิตรภาพและเพื่อนที่ดี เพราะคนวันนี้เป็นเพื่อนที่ดีจะไม่มีวันทิ้งคุณแม้ว่าคุณจะลำบากค่ะ ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันที่ 14 อุ๊ย น่ารัก น่าคบ ตะมุตะมิ นั่นแน่ วันนี้อาจารย์วาสนาจะมาบอกแล้วค่ะว่าเพราะอะไร คนเกิดวันที่ 14 นะคะ โอ้ย อ่อนหวาน วาจาไพเราะ เป็นคนที่อารมณ์ขันพอเหมาะพอควรน่ารัก นิสัยดี และอีกเรื่องหนึ่งเลยคือความขี้เกรงใจ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆ และแคร์จนแบบบางครั้งไม่เป็นตัวของตัวเองนะ เขาเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ เวลาที่อยู่กับเพื่อนเขาจะรับรู้ได้ว่าคนนี้เพื่อนคนนี้กำลังมีปัญหาแน่ๆเลย ด้วยการแค่สังเกตเพียงนิดเดียว เขาถึงได้บอกว่าคนที่เกิดวันที่ 14 จะเต็มไปด้วยความรู้สึกในการ take care ดูแลคนรอบข้างมากๆ เป็นคนที่ไม่ชอบความอยุติธรรม ความไม่แฟร์ เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเสมอภาค การทำทุกอย่างให้ถูกต้อง แบ่งสรรปันส่วนอย่างถูกต้อง ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของสิทธิเสรีภาพ เขาชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ ไม่ชอบกฎเกณฑ์ ไม่ชอบข้อบังคับที่ดูไร้เหตุผล เป็นคนมีเหตุผลในการใช้ชีวิตมากๆ บางมุมของคนที่เกิดวันที่ 14 เขามองว่าบางครั้งดูดื้อเงียบ เพราะเขามักจะปฏิเสธการไม่ทำด้วยการนิ่งเฉยเงียบมากกว่าที่จะโต้เถียง เพราะเขามองว่าการโต้เถียงเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่ เขาเลือกที่จะเงียบซะมากกว่า เป็นคนที่มองโลกอย่างเข้าใจ ใจกว้าง แต่ขอให้ยุติธรรมนะ และเป็นคนที่ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ทั้งด้านดีและด้านร้าย เมื่อไหร่ที่เจอด้านร้าย เขาจะหาจุดดีของด้านร้ายที่สุด เพื่อจะมาเป็นพลังให้เขาได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น เขาเป็นคนที่ยอมรับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างเข้าใจและ เขาเรียกว่าบางครั้งก็ปลงได้ จุดเด่นของคนที่เกิดวันที่ 14 ก็คือ เข้าใจคนอื่นได้ดี แคร์คนรอบข้าง จุดอ่อนไหวของเขาคือ เขาเป็นคนขี้น้อยใจ แต่มักไม่แสดงออก เป็นคนหยวนหยวนยอมคนอื่น เพราะไม่อยากมีปัญหา ถ้าคนคนนั้นมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา เขายอมได้เสมอ คนเกิดวันที่ 14 ถ้าไม่ถึงจุดที่เรียกว่าความอึดอัดใจที่สุด ก็คงจะไม่ได้แสดงอารมณ์จุดที่เรียกว่าโมโห หรือคำพูดแรงๆเด็ดขาด นั่นหมายความว่ามันสุดทนสุดกั้นแล้วจริงๆ คนที่เกิดวันนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่โรแมนติกมากๆ ทั้งตอนจีบกัน ทั้งตอนดูแล หรือแม้กระทั่งค่ำคืนที่พิเศษสำหรับคนสองคน เขาก็เต็มที่กับคำว่ากามารมณ์อย่างสุดๆเหมือนกัน สิ่งหนึ่งนะคะที่ต้องระมัดระวังของคนที่เกิดวันที่ 14 อย่างหนึ่งคือ เขาเป็นคนที่มักจะคำนวณวางแผนชีวิตเอาไว้แบบเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ และมีแผน 1 แผน 2 แผน 3 ถ้าแผน 1 ไม่สำเร็จแต่วางไว้อย่างรัดกุมมากๆนะคะ ก็ไปแผน 2 ได้ ซึ่งแผน 2 นั้นมันก็จะไม่ค่อยถูกใจเขาสักเท่าไหร่ ดังนั้นคนที่จะคบกับคนที่เกิดวันที่ 14 เขามีความชัดเจนในความอลุ่มอล่วยนั้นๆ ถ้าคนนั้นมีความสำคัญกับเขามากพอ คนวันที่ 14 เป็นคนชัดเจนกับตัวเอง บนเส้นทางของความพอใจที่ตัวเองตั้งใจและชอบเท่านั้น เขาถึงได้บอกคนวันที่ 14 มีเลข 1 กับมีเลข 4 ไงคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ตั้งแต่คนที่เกิดวันที่ 8 ไปจนถึงวันที่ 14 คลิปหน้าอาจารย์จะมาต่อตั้งแต่คนวันที่ 15 เป็นต้นไปนะคะ เรามาดูกันว่าคนเกิดแต่ละวันศาสตร์ตัวเลขบอกอะไรเราบ้าง วันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อน ฝากกด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย ติดต่อดูดวงส่วนตัวทักถามที่ Facebook ครูวาดดูดวง24มิติจันทร์ค่ะ อาจารย์จะมาพูดคุยทำคลิปแบบนี้ให้คุณฟังเรื่อยๆ สบายๆ เป็นเพื่อนคุณยามขับรถ เป็นเพื่อนคุณก่อนนอน เป็นเพื่อนคุณยามทำทุกกิจกรรม ฟังเสียงอาจารย์เป็นเพื่อนกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ